เราเป็นกระเป็นแค่จุดกระลึกนะคะ แล้วก็ได้ไปทำการรักษาเมโสหน้าใสเขาก็บอกว่าเขาจะช่วยฉีดลดเม็ดสีผิว โอเค เราก็ทำไปแล้วสักพักประมาณสัก 5-6 ครั้ง ทางคลินิกก็ถามว่าถามความประทับใจมันดีขึ้นไหมเราก็ตอบตามความจริงว่าไม่ เขาก็บอกว่าอ๋อโอเค ถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นมันมีเลเซอร์ตัวหนึ่งที่เพิ่งเข้าลองไหมจริงๆแล้วว่ามีคนเตือนเยอะมากว่าอย่าไปนะ
เดี๋ยวหมอแนทจะเปิดรูปนี้ให้ดู 1 วันหลังทำเวลายิงเลเซอร์เนี่ยแสบร้อนได้แต่ต้องไม่ได้เลเวล 10 เต็ม 10 ความเจ็บปวดของคนไข้ต้องประเมินเสมอ ถ้ายิงแล้วคนไข้บอกหมอไม่ไหวเลยเจ็บมาก บางคนน่ะมันทำให้เกิดถุงน้ำพอง นี่คือภาวะอาจจะ burn นะผิวไม่ไหว ถ้ารูปดูเนี่ยจะไม่เรียบแล้ว หลังยิงอะถ้ามีตุ่มน้ำพองรีบติดต่อคลินิกให้เร็วที่สุด จะมีกระบวนการลดการอักเสบ จะมีการให้ยาต่างๆ ทั้งยากินยาทา เพื่อลดการอักเสบเพื่ออะไร ไม่งั้นจะดำเป็นขวานฟ้าหน้าดำ แล้วการดำมันจะขึ้นอยู่กับช่วง golden period นี่นะ ว่าหมอสามารถกู้ชีพปั๊มหัวใจได้เร็วแค่ไหน ถ้าหมอจัดการตัดกระบวนการอักเสบให้มันหายบวมหายแดงหายพองเร็ว โอกาสเกิดขวานฟ้าหน้าดำจะลดลง